สวัสดีครับทุกคนก็หายกันไปนานเลยครับดูจากสภาพผมตอนนี้นะครับก็คือเพิ่งตื่นนะครับกับไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเสียงผมเป็นอะไรนะครับก็คือผมไม่สบายนเองนะครับเสียงก็จะมีความนาสิกนะครับถ้าร้องเพลงก็อาจจะแบบมีความเอกลักษณ์มากนะครับตอนนี้มีความมีความนาสิกค่อนข้างสูงนะอืมว้าชุ่มหอมมากนะ โอเคก็อตอนนี้ทุ่มหนึง่งเด้ก็ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วครับเรามาดูกันเนว่าครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างจะก่อนดื่นผมขอไปอาบน้ำก่อนนะครับจะได้ตื่นเจกัน <c oughs> <c oughs> <c oughs> กลับมาแล้วนะครับอาบน้ำเสร็จแล้วทุกคน <c oughs> ก็ที่จริงพี่เขาก็ให้อุปกรณ์มานะครับสำหรับวันวาเลนไทน์นะครับ ช่แล้วผมให้ดูนะครับว่าเขาให้อะไราบ้างนี่นะครับเขาให้สิ่งนี้มาครับจึงคืออะไรวะน่าจะเป็นโจทย์ให้เราทำนะครับสำหรับอาทิตย์วันวาเลนไทน์นะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าข้างในมีอะไรไบ้างนะครับอย่างแรกแน่นอนครับเขาให้กระดาษเปล่ามานะครับ ให้สติกเกอร์มานะครับให้มาตกแต่งหน้าตัวเองหรือเปล่านะครับแต่น่าจะให้มาตกแต่งการนะคแต่ผมน่าจะเอามาตกแต่งโทรศัพท์นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับให้สีไม้มาด้วยนะครับนี่อยากคือข้างหนึ่ง้วยนะสีมาราข้างนั้นแหละครับ เค okay, เรามาคิดกันก่นกอนดีกว่าก่อนที่เราจะเริ่มทาการว่าเราจะเอาเราจะเอาการนี้ให้ใครนะครับซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ยากที่สุดสําหรับในการทําทั้งหมดแล้วครับอืมมานนั่งคิดดีกว่าถ้าเกิดผมให้ใครแล้วแต่และคนจะมี reaction ประมาณไหนนะครับอืมคาเปอร์มีอะไรมาให้อะเฮ้ยขอบคุณมากเรยูขอบคุณมาก,ามากเดี๋ยวกลับไปอ่านนะ มยังไม่ค่อยใช่เท่าไร่อ่ะเปลี่ยนคนดีกว่าพี่จจนพี่จจนให้ครับผมศึกษามาแล้วว่าเวลาให้ของคนเกาหลีเนี่ยต้องให้สองมือเุ้ยขอบใจคำก็ยังไม่ใช่ r ร a c t i ชัที่ผมอยากได้อ่ะืมจะให้ใครดีนะ หรือว่าคนนี้ดียว่ะพี่ไทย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 ผมแลให้พี่ไหนไหนเอามาดูดิเอามาดูดิเจนเ็น,เนพี่ใจเย็นผมรู้พี่ตื่นเต้นแต่รับรองว่าพี่ไม่ผิดหวังแนะ่นอนครับเฮ้ยอะไรอะไรอะ่ะฮึเฮ้ยโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะโคตรเฟี้ยวนั่นแหละรครับ ผมเชื่อว่าเรียกชันพี่ไทยต้องประมาณนี้แนะครับมันพี่ไทยต้องพูดคำว่าเฟียลล้านเปอร์เซ็นต์ครับดังนั้นเรามาทำก๊าซสุดเฟียลให้พี่ไทยกันดีกว่าครับครับและนี่ <c oughs> ก็คืออุปกรณ์ข้างบนที่ผมมีนะครับชิวจึงทำอะไรได้บ้างซึ่งทำอะไรฟิวเฟียลไม่ได้เลยนะครับดังนั้นผมคิดว่าผมต้องมีตัวช่วยครับ เรามาแต่งเพงลงรักให้วิไทยไปเลยดีกว่านะครับไะพี่ไทยครับขอให้เพลงนี้มันไปถึงวิไทยครับสายขาดเลยว้ยยังไม่ได้เริ่มเลย ยังไมเริ่มสายขาดแล้วทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรโยนมันทิ้งไปเลยไม่เป็นไรเรามาทำการ์ดต่อแล้วกันนะครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาวิธีกันไปเอาใหม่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 กันทำไงดีทุกคนสายขาดไปแล้วหมดไฟสุด เรามาเขียนด้วยน้ำตากันดีกว่านะครับขอให้พี่ไทยโชคดีขอพี่ไทยโอ้ยไออีกโอ้ยชีวิตนันท้อสุดมาฮึเราจะทำอะไรกันดีอ่าไปงั้นผมวาดหน้าพี่ไทยแล้วกัน ตายแล้วรอ,ออยู่ใช่ไหมทุกคนบอกผมดิวันรู้ก็ไม่เป็นช่างมันก่อนแล้วกันทำไงดีทุกคนอ๋อผมรู้แล้วผมยังเหลือีกหนึ่งวิธีครับพี่ไทยอย่าเพิ่งหมดความหวังในตัวผมโอเคครับเราก็ได้อุปกรณ์ชิ้นสำคัญและเป็น ชิ้นเดียวของเรานะครับเราก็ได้อุปกรณ์มาแล้วนะก็อื่นผมต้องต้องทางปากก่อนนะครับ <S 2> <S 2> <S มาสวยละนี่จะเป็นวิธีการส่งความรักของผมให้กับพิชัยนะครับนี่ครับสิ่งที่คุณต้องมีนะครับกระดาษครับแล้วก็นี่ครับ ผมได้ละผมก็แค่นี่ครับความรักของผมให้พี่ไทยนะครับแล้วก็จะเขียนลายเซ็นของผมลงไปนะครับนี่ครับ Utarabe to ไทยเช a n นนครับเรียบร้อยครับทีนี้ความรักของผมที่ให้พี่ไทยก็เต็มร้อยเลยครับขอให้พี่ไทยชอบของขวัญชิ้นนี้นะครับ รักนะครับจุ๊บๆแล้วเราก็ไปถึงขั้นตอสุดท้ายนะครับเนื่องจากผมกินกระเทียมมาเยอะนะครับผมเกรงว่าอาจจะมีกลิ่นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้ผมเลยไปขโมยน้ําหอมแม่มานะครับแล้วก็ใช่เราต้อฉีดดับกิ่นสักหน่อยครับแค่นี้ ก็พร้อมส่งให้พี่ไทยแล้วครับสุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับพี่ไทยรักนะครับจุ๊บจุ mm ๊บมัว